เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
แกนนำม็อบคณะราษฎรเชื่อผู้ชุมนุมช่วยดูแลกันป้องกันเหตุรุนแรงขณะที่พรุ่งนี้จัดกิจกรรมต่อค่ะ นายชินวัฒน์จันทร์กระจ่างแกนนำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีกล่าวว่าตนเองถือเป็นหนึ่งในราษฎรที่เข้าร่วมชุมนุมตามกฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญแม้ที่ผ่านมาไม่ว่าใครจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรงแต่กลุ่มมวลชนก็ยังยืนหยัดชุมนุมอย่างสันติอหิงสาสำหรับการชุมนุมในวันนี้ส่วนตัวเชื่อว่าประชาชนที่เข้ามาร่วมชุมนุมจะคอยดูแลกันและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุปะทะระหว่างกันส่วนมาตรการดูแลความปลอดภัยเป็นหน้าที่ของทีมการ์ดที่จะมีการป้องกันวางแผนไว้อยู่แล้วส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมขบวนแรลลี่กาบกาบที่จะมีการนัดหลายจุดในพื้นที่รอบนอกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก่อนจะเคลื่อนขบวนไปที่แยกแครายเพื่อกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งขณะที่บรรยากาศล่าสุดนะคะพบมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนทยอยเข้าพื้นที่แล้วนอกจากนี้รถขายอาหารที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียก ซี ไอ เอ เช่นรถขายอาหารสินค้าของที่ระลึกเสื้อหมวกพวงกุญแจเป็ดต่างเข้ามาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงขณะนี้คับคั่งไปด้วยร้านค้าจำนวนมากค่ะโดยหนึ่งสีสันของการชุมนุมวันนี้คือการติดกิ๊บรูปเป็ดสีเหลืองที่ผมเพื่อแสดงสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ด้านโตโต้และไมค์พร้อมพวก สิบสอง คนนะคะรับทราบข้อหาชุมนุมรอบทำเนียบพร้อมให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ นายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหรือลูกเกดนางสาวภัสราวรีธนกิจวิบูลย์ผลหรือไมค์นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์กับพวกรวม สิบสอง คนผู้ถูกกล่าวหากระทำผิดข้อหาห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่ใดๆหรือการกระทำการใดอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทชัยณรงค์ทรัพยสารรองผู้กำกับการสอบสวนสน.พญาไทและพันตำรวจโทวิสรุตหยกนิธิพัฒน์สารวัตรสอบสวนสน.พญาไทตามหมายเรียกครั้งที่หนึ่งภายหลังรับทราบข้อกล่าวหานายปิยรัตน์กล่าวว่ามารับทราบข้อกล่าวหาในการกระทำผิดตามพรกฉุกเฉินกรณีร่วมกันชุมนุมโดยการเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยทั้งหมดให้การปฏิเสธพร้อมจะทำบันทึกคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อส่งแก่พนักงานสอบสวนสน.พญาไทในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ซึ่งหลังจากนี้คงเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายเรื่องการส่งเรื่องให้พนักงานอัยการพิจารณาว่าจะมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ก่อนนำเรื่องขึ้นสู่ศาลค่ะ ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคดีค่ะมือปืนยิงกาดคณะราษฎรหลังยุติการชุมนุมที่ SCB มอบตัวแล้วค่ะยืนยันมีปัญหาส่วนตัวเรื่องความเห็นต่าง นายพีรวุฒิกุลอมรการอายุ สี่สิบเก้า ปีบิดาของนายภาสพงศ์กุลอมรการอายุ ยี่สิบห้า ปีอดีตนักเรียนอาชีวะมีนบุรีโพลีเทคนิคผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรได้พานายภาสพงศ์มามอบตัวกับพลตำรวจตรีพัฒนาเพชยนาวินผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองและตำรวจสน.พหลโยธินหลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดยิงเข้าใส่นายประชากรศักดิ์ศรีเท้าอายุ ยี่สิบ ปีอดีตนักเรียนเทคนิคปทุมธานีจนบาดเจ็บภายหลังการประกาศยุติการชุมนุมที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ถนนรัชดาภิเษกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานายพีรวุฒิกล่าวว่าตนตกใจมากเมื่อทราบข่าวทางโซเชียลว่าลูกชายไปยิงกาดในม็อบหลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จก็เลยพาลูกมามอบตัวกับตำรวจค่ะด้านนายภัสพงศ์กล่าวว่าเบื้องต้นให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาส่วนสาเหตุเกิดจากตนมีปัญหาส่วนตัวกับคนเจ็บค่ะเพราะถูกฝ่ายคู่กรณีมาโพสต์เฟซบุ๊กแขวะเกี่ยวกับความเห็นต่างเรื่องการจับจ้วงสถาบันที่พวกตนไม่เอาด้วยและมีกลุ่มรุ่นพี่ตนไปปราศัยที่จังหวัดชัยนาทโดยพูดถึงกลุ่มฟันเฟืองประชาธิปไตยทั้งนี้วันเกิดเหตุพวกตนมาที่รัชโยธินเพื่อเป็นการดูแลมวลชนแต่ไม่ได้สวมปลอกแขนเพราะเข้ามาในฐานะประชาชนยืนยันไม่ได้มีใครจ้างพวกตนมาเพราะขณะเจ็บตัวก็ยังต้องออกเงินรักษาเองค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN